สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ วันนี้นะคะเนมีรถมารีวิวค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น XLT นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ มาพร้อมชุดแต่ง wide body นะคะ พร้อมกับชุดยก Profender นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ว่ารายละเอียดต่างๆ ในชุดแต่งจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ชุดนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เป็น wide body นั่นเองค่ะ พร้อมกับติดตั้งไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ คันนี้นะคะไฮไลท์ที่สุดก็คือจะเป็นไฟค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกแบบใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นทรงสไตล์ เมกานะคะ แบบนี้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูล้อแม็กกันบ้างเนาะ ค่ะ วันนี้ล้อแม็กนะคะ เราใส่เป็น ออฟลบนะคะ ขนาดออฟลบเป็นลบสี่สี่นะคะ แบบนี้ เป็นยาง เอ็ม ที นะคะ เป็นยางขนาดซีรีส์สามสาม สิบสองจุดห้านะคะ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ใส่ชุดยกนะคะ เป็น Profender นะคะ Profender คันชุดนี้นะคะ จะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ แบบนี้เลย อ่า ค่ะ แล้วก็ ยกหน้าสองนะคะ แล้วก็หลังสองเนาะ ติดตั้งคิ้วกันสาดให้นะคะ คันนี้ติดฟิล์มเนาะ เป็นฟิล์มแบบขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ และสำหรับเจ้า wide body ของเราเนี่ย ก็จะมีโป่งนะคะ ด้านข้างออกมาแบบนี้เนาะ เพื่อให้รับกับล้อนะคะ ที่เราใส่เป็นออฟลึก สี่สี่ แล้วก็ขนาดยาง สิบสองจุดห้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะของเรานะคะ ใส่ไฟท้ายใหม่นะคะ เป็นไฟท้าย อันนี้ไฟเป็นไฟท้ายทรงเมกานะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ทรงเหลี่ยมแบบนี้เนาะ ใส่ครอบนะคะ เป็นครอบฝาท้ายนะคะ เป็นตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ แล้วก็ยังใส่เป็นสปอยเลอร์นะคะ กับสปอยเลอร์ด้านหลังข้างบนนี้แบบนี้ด้วยนะคะ คันนี้ XLT จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้จากโรงงานนะคะ ทั้งหมด สี่ จุด อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนกันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมเลยนะคะ แบบนี้นะคะ รวมๆแบบนี้นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลูกค้าสามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ ดูรอบๆคันกันบ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังชมคลิปอยู่ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ที่เนะดูแลให้อ่านะคะ อันนี้ไฟก็จะเป็นไฟไฟเลี้ยวที่กระจกก็จะเป็นทรงเดิมเลยนะคะ XLT จะมีมาให้แล้ว อันนี้ก็มาแบบไวๆเลยนะคะ จะเป็น คลิป wide body พร้อมชุดแต่งพร้อมชุด Profender นะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ